สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจี๊ยบช่างกลบลูนนพลนะฮะพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบถือด้วย
อ๋อต้องถือด้วยฮะ
พี่เจี๊ยบต้องถือด้วยนะพี่ครับใกล้ๆนิดหนึ่งครับพี่เจี๊ยบพี่ถามพี่เรียนช่างกลบูรณพลมาแล้วนะพี่มี
ฮะ
story เล่าสักนิดหนึ่ง สักเรื่องได้ไหมพี่
เอาตอนโดนแล้วกัน
ใช่ตอนโดนก็ได้พี่
ตอนโดนดีกว่าครับ
โดนใครพี่
โดน หน้าโดนอินครับโดนอิน โดนอินที่กิ่งเพชรนะ
กิ่งเพชรเลยอะพี่
ใช่ใช่จังหวะนั้น ไอ้บูเนี่ยเขาจะแบบ จีบกับ พาณิชย์บางนา
อ๋อพนิบนาเนี่ย
แล้วพาณิชย์บางนาไปฝึกงานที่คุรุสภาราชดำเนิน
อ๋อ
ซึ่งเราก็ต้องไปรับแฟน
โอ้โหตอนนั้นสมัยก่อนหน้าตาดีอะพี่
<laughs> พอได้พอได้ <laughs> คือ
ไปรับแฟนที่น้ำเนยก็น้ำหลวงแถวนู้น
ใช่แต่พอทีนี้บ้านอยู่ทางราม
อ๋อพี่อยู่แถวราม
ใช่ต้องขึ้นรถไปต่อตรงกิ่งเพชรซอย1
ครับ
เพชรบุรีอ่ะ
ครับ
จังหวะที่ รถมันมีมาไปคุรุสภาราชดำเนิน
พี่ไปคนเดียวป่ะ
ไปคนเดียวแต่อยู่ชุดนอก
โอ้โห
<laughs> แต่ทีนี้ พอจังหวะที่รถมันมาหลายคันนั่นแหละเราไม่ขึ้นอ่ะเหมือนเรารอโดนก่อนประมาณเนี้ย พอดีปุ๊บโดนล้อม โดนมา5 คน เราคนเดียว
ครับ
เขาบอกว่ามึงเรียนบูใช่ไหมมึงเรียนบูใช่ไหมมึงเรียนบูใช่ไหม
เอ้า เราชุดนอกนี่
ผมบอกไม่ใช่ผมศึกษาผู้ใหญ่เทพลีลาศึกษาผู้ใหญ่เทพลีลาผมศึกษาผู้ใหญ่เทพลีลา เรียบร้อยเลยมึงบูเท่านั้นแหละเข้ามาบุกปักบุกปักโดนเนี่ย โดนนะหูเกือบขาด
ก็เหรอฮะ
แล้วก็โดนนี่อีก
ฟันเหรอพี่
โดนฟัน
โอ้โห
เสื้อขาดกางเกงขาดหมดเลย
เอ้าแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะพี่
น่าจะเห็นกันเจ็ดสีหรืออะไรใช่ประมาณนั้น
เคยจำได้
แต่มันเป็นเรื่องไอ้นี่แล้ว
อ๋อ ก็คือแบบว่าเขาฟันเข้ามาเลย
ใช่เขาฟันเขาทั้งต่อยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าโดนฟันตอนไหน เราก็หนีขึ้นคือวิ่งหนีแล้วขึ้นวินมอไซค์มาขึ้นกลับแล้วก็เลือดมันไหลลงเสื้อเลยรู้เลยว่าโดนแล้ว
โดนแล้ว
แต่ตอนนั้นก็เจ็บแล้ว
อ๋อก็คือเหมือนกับ
บาดเจ็บแล้วก็ใช่ครับ
รู้แล้วว่าโดนแล้วแต่ว่าก็วิ่งออกมาอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ยังกลับไปที่โรงเรียนนะ
ฮะ
ไป เป็นคือเลือดมันไหลเยอะไง เลยนั่งรถกลับไปที่โรงเรียนอีกก็ ไปเป็นลม
ไม่พี่
อยู่หน้าโรงเรียนแล้วเพื่อนพาส่งโรงพยาบาล
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ไม่เข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ไม่มีตังค์ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นมีเงินไป100
แล้วไปโทรหาพี่ต้นนะครับ
<laughs> ตอนนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีสมัยก่อนอ่ะมันลำบาก
นั่งเดี๋ยวก่อนพี่ก็โดนฟันเสร็จก็เลือดท่วมลงมาเงี้ยครับ
โดนเลือดท่วม
แล้วก็นั่งรถเมล์
แล้วก็นั่งรถเมล์ ไปที่คุรุสภาราชดำเนินเพื่อไปหาแฟน สรุปแล้วเขาไม่มาฝึกงาน ก็ต้องนั่งรถ ไอสายสองมั้งมาลง63ไอมาไอลง62ไอสุขุมวิท <laughs> แล้วก็นั่ง46เข้าโรงเรียน แล้วก็เรียบร้อยเพื่อนเข้าไปส่งโรงพยาบาล
โอ้โห เย็บหูนี่เป็นไงบ้าง
ก็เย็บนอกเย็บในอ่ะ10แล้วก็นี่อีก5 <laughs> แต่ว่ามันเป็น ช่วงหนึ่งของชีวิตอะนะเราให้อภัยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้อินกับบูชื่นก็กลายเป็น
ครับ ใช่ครับ
พรรคพวกกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
กลายเป็นโจร
<laughs> แต่ณวันนั้นอินกับ บูก็เจอกันไม่ได้
เจอกันได้ <laughs> เจอกันได้แต่ว่ามันอยู่ที่ จังหวะและโอกาสครับ
ครับ
บอกว่าแค้นไหมตอนนั้นก็แค้นเหมือนกันครับ
ฮะ
แต่ว่ามันไม่มีโอกาสอะที่แบบว่าเราจะไปคืนเขาไหมหรือจังหวะที่เขามา เล่นเราไหมอะไรเงี้ยมัน ตอนเรียนมันต้องระวังทุกวิธีก็
นะครับผมแล้วถามนิดนึงแฟนคนนั้นนะพี่
แฟนคนนั้นเหรอ ปัจจุบันก็ <laughs> ไม่ได้คบกันไม่ได้
สมมุติถ้ามีโอกาสได้เขาได้ดูอยู่อะไรเงี้ยพี่
อ๋อถ้าได้ดูอยู่อะก็บอกว่าเราเสี่ยงชีวิตเพื่อเธอนะ <laughs> ไปรับเธอเนี่ย
ทำไมคนเดียวเลยนะ แล้วครั้งนั้นได้กับแฟนอะไรเงี้ยครับพี่ผมถามนิดนึงว่ายังได้คบหากันอยู่ไหม
ก็ตอนนั้นก็ยังได้คบหากัน
อ๋อ
พอจังหวะ ต่างคนต่างไปทำงานก็แยก
อ๋อ
จากกัน
ครับผม
แต่เป็นผมผมเลิกเลย
โอ้โห ก็พี่โค้ชเจี๊ยบนะครับถ้าในบูรณพลก็เรียกโค้ชเจี๊ยบกันเกี่ยวกับ ฟุตบอลบูรณพลนี่โค้ชเจี๊ยบเป็น โค้ชมาก่อนนะพี่
เป็นโค้ชมาก่อนครับ
เหรอฮะ
ครับ
โอ
เป็น้ ก็คุมทีมฟุตซอลแหละ
ทีมอะไรนะพี่
ของสมุทรปราการ
สมุทรปราการเลยเหรอฮะ
แล้วก็เป็นสตาฟโค้ชของ TOT นนทบุรีที่เคยไปร่วมงานนะ
อ๋อที่เขาเรียกโค้ชเจี๊ยบโค้ชเจี๊ยบไม่ได้ตั้งกันมาแบบ ไม่ได้ตั้งกันมาแบบสุ่มๆก็มันมีที่มาที่ไปกันขนาดนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ เรียกโค้ชเจี๊ยบแล้วมีสายหื่นอะไรบ้างไหมครับพี่จากพี่คนนี้ครับ
อ๋อสายหื่นไหม ถ้าสายหื่นต้องประธานกนก
ต้องประทานกระดกก่อนนะ
ใช่ครับของจริงครับ
ครับผมงั้นขอบคุณมากครับโค้ชเจี๊ยบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เน่งขอโปรโมท บอยนั่นหน่อยดิ บูอ่ะ
ผมจะคุยไงบอสผมบอสใหญ่อยู่
ไม่ได้อย่างนี้หรอก
เมาแล้วเฮียกูเริ่มถอยแล้ว
นี่ถอยไป เดี๋ยวอย่างนั้นอ่ะไปแสงในนั่งเนี่ย เดี๋ยว
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เน่งช่างกลบูรณพลคนนี้นี่บอกตรงว่าผมเคยลงโพสต์ไปในเพจนะฮะว่า เรียนช่างกลชอบช่างภาพ ทำไม
เออพอดีแบบ ผมเป็นคนแบบเวลาเห็นไปเที่ยวอะไรเงี้ยอยากจะเก็บภาพสวยๆอะไรเงี้ย
ทำไมไม่เรียนช่างภาพเลยล่ะ
ก็แม่ไม่ให้เรียนแม่บอกเรียนช่างกลน่ะดีดีสุดแล้วเฟี้ยวสุด <laughs> เออ
เคยชอบนะเคยจะไปสัมภาษณ์หลายรอบแล้วล่ะก็ไม่ได้สัมภาษณ์สักทีหนึ่ง
ครับ อ๋อครับพี่
ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของทีมงาน
ครับผม
บ
สเตูชัน
สเตชัน
ครับผม
ใครไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยตอนแรกไม่ใช่บูสเตชันเนี่ย
ก็คือมันคือตอนแรกเป็นบูทีวีใช่ครับตอนเนี้ยด้วยความคิดของ
ใช่
ภูเชษฐ์
ไอเชษเนี่ยนะ
กับพี่เจี๊ยบแล้วก็วัดคือเราจะแบบมาคุยกันแบบตอนเล็กๆไม่ได้ละเราจะต้องเป็น สถานีละเอาเป็นคำว่า station คือเราครอบคลุมคือแบบว่าไม่สามารถสามารถจะไปแบบสัมภาษณ์แม้กระทั่งคนในโรงเรียนบูแล้วก็พี่น้อง
อ๋อยิ่งใหญ่เลย
พวกทุกสถาบันได้อะไรว่า
ครับ
เขาทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วตำแหน่งในการทำ ตัดต่อเองไหม
ตัดต่อเองครับ
ตัดต่อเอง
ครับ
รับงานถ่ายข้างนอกด้วยไหม
รับครับ
โอ้รับงานด้วยนะฮะคือใครที่มีงานเด็กบุรพลด้วยกันก่อนดีกว่าถ้าใครมีงานแต่ง ช่วงนี้งานแต่งกันน้อยหน่อยงานบวชงานอะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่ใช่ช่วงติดโควิดด้วยใช่พี่
ติดต่อได้เลยทางนี้เลยเรียนบูมาเนี่ยต้องมีวีรกรรมสักนิดนึง
ครับ <laughs>
เอาโรงเรียนไหนก็ได้
โอ้
เอาสักเรื่องหนึ่ง
ไม่ ไม่ค่อยมีอะพี่ผมไม่
ต้องมีเรียน
อ๋อก็มี
เล่าหน่อย
เด็ด ก็มีผมจะอยู่สายโซนปากน้ำก็จะมีเด็ดๆก็จะมีอยู่กับนัทสุราษฎร์
นัทสุราชคืออ๋อนัทอ๋อพี่นัท
อ๋อนะนัท ใช่ก็ อยู่กันสองคน
อยู่สองคนเอง
ใช่เรียนบุคค่ำก็ขึ้นไปรถสาย145ก็ไปเจอเทคนิคสมุทรเต็มคันรถเลย
อ๋อ
ก็ คือผมวันนั้นอ่ะแต่คือจะต้องนัดกลุ่มไว้ที่ปากน้ำคือว่าจะไปโรงเรียนกันแหละคือนัดไว้เผอิญขึ้นไปบนรถ นัดบอกเฮ้ยเน่งไอเนี่ยเล่นกูไว้ ผมคิดจะไอ้นะเขาก็มีปืนไอผมก็ไม่แค่มีมีดไดย่า
อ่า อ๋อพี่นัทมีปืน
ใช่ผมมีมีดไดย่า
หนึ่งมีได้มิได้ย่าสองคน
ใช่ผมก็ใช่แล้วก็นั่งอยู่สองคนนั้นก็เทคนิค เต็มคันรถเลยตอนสมัยนั้น145จะเป็นตัวหนอน นัดบอกเหน่งเล่นกูอ่ะ มันเล่นกูไว้อ้าวผมก็คิดเฮ้ยมันเล่นไว้เหรองั้นลุกเลยเล่นแม่งเลยด้วยความเหมือนมัน ตลกดีกว่าคือลุกไปปุ๊บนัดก็ชักปืนแล้วบังเอิญผมก็จะมีดจะฟันไง มันก็บอกเฮ้ยนายใจเย็น แต่ความซวยอ่ะเด็กเทคนิคมันจับปืนเป็นแล้วปืนสมัยนั้นมันเป็นแบบชักก้านแล้วโม่หลุด
เหรอ
โอ้พี่ลูกล่วงบนรถเมล์อ่ะเต็มเลย
แล้วไม่จับปืนนี่เลยนะ
คือจับเหมือนจับช่วงก้านปืนเพราะปืนสมัยก่อนมันจะเป็นแบบว่าไทยประดิษฐ์อะ
ครับ
ดึงก้านออกแล้วเอาโม่ออก ปืนมันเหมือนมันไม่ค่อยดีพี่ปืนแล้วยิงแล้วเหมือน
ไทยประดิษฐ์ป่ะพี่ผมก็นึกไม่ออก
ใช่ เป็นปืน .22
เพราะ จะจับปั๊บ
ใช่แล้วเหมือนเขาดึงก้านสลักตรงโม่
โอ้
ดึงปุ๊บโม่ร่วงลูกมันก็ร่วงใช่ไหม
อ่าฮะ
เพื่อนผมก็เดินเก็บลูกโม่ <laughs> ไอเราก็บอกเฮ้ยอย่าเราคิดเพื่อนเรา เก็บเสร็จแล้ว กระโดดลงรถลงแบบเท่ๆตุ๊บ เอ้าแล้วเพื่อนกูไปไหนอะเพื่อนกูเดินเดินเก็บรถลูกโม่อยู่ลูกเม็ดลูกปืน
ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
อยู่ข้างบนอยู่เลยลงมาด่าชิบหายไอ้เหี้ยเน่งมึงทิ้งกู
ผมว่า story ของเรียนพวกนี้มายังไงก็ต้องมี story เข้ามาในความทรงจำ
ครับ
ของในวัยเด็กนะฮะ
ใช่ใช่ครับพี่
เรื่องราวเยอะแยะมากมายครับผม ครับวันนี้ก็ขอสักชิ้นได้ไหมไม่ใช่ <laughs> วันนี้ก็
สวัสดีครับครับอย่าง
อ้าวได้ช่างภาพแล้ว